บ้านหลังละสิบล้าน บางหลังก็อยู่ได้ไม่ถึงสิบปี แต่มีบางสิ่งสร้างบ้านด้วยดินธรรมดา อยู่ได้เป็นร้อยปี โดยไม่เคยพัง มันไม่ใช่สถาปนิก ไม่ใช่วิศวกร ไม่ใช่คน มันคือลูกทีมเล็กจิ๋วที่ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีปากพูด แต่สร้างเมืองที่ใหญ่กว่าห้องประชุมบางแห่งในกรุงเทพ ด้วยแรงกายและหัวใจที่รู้หน้าที่ นี่ไม่ใช่นิทาน แต่มันคืออัจฉริยะที่เราเหยียบผ่านทุกวัน มันคือปลวก
ในสายตาเรา ปลวกคือศัตรูบ้าน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า พวกมันคือสถาปนิกใต้ดินที่ทรงพลังที่สุดในโลก ปลวกไม่ต้องมีบรีฟ ไม่ต้องประชุม ไม่ต้องรอหัวหน้าเซ็นอนุมัติ แต่พวกมันรู้เสมอว่า ใครต้องขุดดิน ใครต้องเฝ้าทางเข้า ใครต้องดูแลราชินี ใครต้องเป็นแนวป้องกัน ทุกชีวิตในรังคือฟันเฟืองหนึ่งของเมืองเดียวกัน และเมืองของพวกมันไม่ได้เล็กเลย มันมีทั้งห้องเลี้ยงเชื้อรา ห้องเก็บไข่ ห้องพยาบาล ห้องเก็บอาหาร มีปล่องอากาศควบคุมอุณหภูมิ มีระบบระบายความชื้น มีทางหลบหนีลับสำหรับเวลาศัตรูบุก และที่สำคัญ พวกมันสร้างทั้งหมดนี้ โดยไม่มีใครสอน
แล้วเมืองทั้งเมืองนี้ปลวกสร้างได้ยังไง คำตอบคือ พวกมันไม่ทำทุกอย่างคนเดียว แต่ทำทุกอย่างด้วยกัน ในอาณาจักรของปลวก มีวรรณะแบ่งหน้าที่ชัดเจนแบบไม่ต้องแย่งกันเลย ราชินีทำหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือให้กำเนิด ปลวกตัวเดียวออกไข่ได้วันละหลายพันฟอง และมีอายุยืนกว่าสัตว์ใดในรัง ทหาร ตัวใหญ่ หัวแข็ง คางแหลม ไม่มีปากกินอาหาร แต่พร้อมสละชีพเฝ้ารัง กรรมกร พวกเขาคือหัวใจของเมืองนี้ พวกมันสร้างกำแพง ขุดอุโมงค์ เลี้ยงเชื้อรา ดูแลลูก ขนอาหาร และแม้แต่เลียบาดแผลให้เพื่อน ที่น่าทึ่งคือ พวกมันไม่เคยชี้นิ้วสั่งกัน แต่สื่อสารกันผ่านกลิ่น และสารเคมีเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น เช่น เมื่อเจอศัตรู ปล่อยกลิ่นเตือน ทหารมา เจอรอยรั่ว ส่งสัญญาณฟีโรโมน กรรมกรมาช่วยซ่อม เจออาหาร ทิ้งร่องรอยกลิ่น ทีมงานตามทันที พวกมันทำงานไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง ไม่ใช่เพื่อเงินเดือน แต่เพราะพวกมันเชื่อมโยงกันแบบหนึ่งร่างกาย ใครล้ม อีกตัวจะเข้ามาแทนที่ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันเลิกงาน และเพราะแบบนี้ เมืองปลวกจึงไม่ใช่แค่รัง แต่มันคือเครื่องจักรที่มีชีวิต ที่เดินหน้าทุกวันโดยไม่มีวันล้ม
ปลวกไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะตัวใหญ่ แต่มันยิ่งใหญ่ เพราะมันไม่มีอีโก้ พวกมันไม่แย่งกันขึ้นโพเดียม ไม่แข่งกันมีชื่อในปกวารสาร ไม่แย่งชิงตำแหน่งในออฟฟิศ แต่ละตัวแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ผลลัพธ์คือ ปราสาทดินขนาดมหึมา ที่แข็งแรงพอจะทนแดด ลม ฝน และกาลเวลา โดยไม่ต้องใช้ปูนสักถุง ปลวกอาจไม่ได้มี ไอ จี ไม่ได้ขึ้นเวทีเท็ดแต่มันคือบทเรียนให้กับมนุษย์ทุกคนที่เคยคิดว่า งานใหญ่ต้องมาจากคนใหญ่ บางที โลกอาจไม่ต้องการคนเด่น แต่ต้องการคนที่เข้าใจว่า หน้าที่เล็กของตัวเองก็ยิ่งใหญ่ได้ และนี่คือสิ่งมีชีวิตตัวที่ สี่ ในซีรีส์ Animal Architect ที่ไม่เคยเข้าเรียนสถาปัตย์แต่กลับสร้างบ้านที่ทั้งฉลาด ประหยัดและยั่งยืนยิ่งกว่าสถาปนิกบางคนในโลกของเรา ปลวก คือราชาปราสาทดิน คือคำตอบสุดท้ายของความร่วมมือ ที่แม้จะไม่มีผู้นำแต่ก็ยิ่งใหญ่ได้เกินจินตนาการ
หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมติดตามช่อง WonderWild เพราะยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมาย ที่ไม่ได้พูดแต่กลับสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ยิ่งกว่ามนุษย์ แล้วคุณล่ะ วันนี้ได้ทำหน้าที่เล็กๆ ของคุณหรือยัง